มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับสำหรับในที่นายหวยลาวนะครับเน้นๆคัดเน้นๆให้สำหรับใครที่งบน้อยนะครับเนาะมาลุ้นกันแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงนะฮะพิมพ์ใต้คลิปนี้พิมพ์คำว่าถูกหวยอวยพรตัวเองกันเข้ามานะใครพิมพ์คำว่าถูกหวย ก็ขอให้ถูกหวยดังที่พิมพ์มาแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในที่ในสูตรก่อนหน้านี้ก็ลงให้ไปแล้วในสูตรที่น่าสนใจก็มีเหมือนกันสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับโดยเฉพาะในสูตร2ตัวนะครับสูตร2ตัวที่ลงงวดแรกนะครับแล้วก็ลงงวดสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสูตรที่ออก33นะครับหรืออาจจะเป็นในสูตรที่ออก62นะครับสถิตินะครับก็5งวดเนาะ เลขมันจะเข้าประมาณนี้แหละนะครับ 4-5 งวดเนาะงวดถัดไปมันก็จะไม่เข้านะครับมันก็มาตัวเด่นอยู่นะครับเนาะ นะฮะนั่นแหละนะครับก็เนี่ยสถิติอันนี้ที่ออก62นะครับ นี่ก็00นะครับแล้วก็91เนี่ย ก็ จะลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกวันที่25แล้วก็ลงงวดสุดท้ายนะสูตรลงงวดเดียวท้ายงวดเดียวนะครับงวดถัดไปก็เอาสูตรใหม่มานะครับตามนี้นะเพราะว่าผมว่ามันก็โอเคนะทำแบบนี้มาดูในหวยที่ออกวันศุกร์กันก่อนศุกร์งวดที่แล้วนะศุกร์ที่แล้วออก0741นะฮะศุกร์ที่18ก็สูตรนี้ก็มานะครับ มีอยู่3สูตรนะฮะสำหรับในหวยวันศุกร์ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มาก็มาเลขเด่นอยู่ วันนี้ไม่มานะแต่ก็เนี่ยมา4114ในหวยวันศุกร์นะครับมาดูขั้นตอนของในสูตรนี้กันนะครับสำหรับในหวยวันศุกร์ก็เอาวันที่จะออกนะฮะ25นี่ก็เอา5นะครับบวกกับในหลักแสนเนาะหลักแสนก็คือ9แล้วก็บวกกับ หมื่นพัน 9 9 9 9ใช่ก็ต้องเป็น7แล้วก็0นี่ก็จะเป็น5บวกกันกับ9เป็น14 4บวกกับ7เป็น1เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น2เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะฮะเด่น1แล้วก็เด่น2นะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยเนี่ยก็จะนำนะครับในที่ ในตรงนี้นะจับบวกกันนะครับก็จะเป็นที่ใน9บวก7บวก0นะก็จะเป็น6งวดที่แล้ว8 3มา ลดแต้มเพิ่มแต้มไปเป็น7กับ8นี่แหละ ในหวยนะครับวันศุกร์สูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกเดือนนี้อีกแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสูตร ศุกร์ที่3 นี่ จับไป1 5 1 6 1 7 1 8 2 5 2 6 2 8นะครับ27 28อันนี้ก็จะเป็นในสูตรที่2นะครับในงวดที่แล้วไม่มานะครับ เนี่ย สูตรที่2นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในสูตรที่1สูตร1นี่แหละล่าสุดนะครับ ศุกร์ที่1ไหมนะครับที่จะมาหรือจะเป็นในศุกร์ที่2ไหมนะครับที่จะมาหรือจะเป็นในศุกร์ที่3ไหมนะครับที่จะมาก็เท่าที่ดูแล้วเนาะก็มีเด่น2นะ เด่น2เด่น3นะ4 5นะครับเท่าที่ดูแล้วเนาะนี่มี5นะครับมี5สูตรนี้ก็ มี5มี6เนาะ เด่น5เด่น6อ่ะเด่น5เด่น6นะครับ เด่น5เด่น6เดี๋ยวจะเขียนให้เด้อนะครับ5 6นะครับแล้วก็ไปดูในสูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้งวดล่าสุดนี่ก็ได้ในชุดนี้อ่ะมี6นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตร33นะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ก็จะเป็นในที่ นี่ทั้ง2สูตร ก็รู้สึกว่าจะชนกันในที่ใน6 6 2 7 2 6 2 7 2ก็แสดงว่า6 2ลอง7 2นะครับมี5มี5สถิติ ส่วนสถิติเลขที่ออก33ก็มีเด่น2เหมือนกันนะครับ อาจจะ เป็น52ก็ได้ นะ เนี่ยสถิติเลขที่ออก33เลขที่ออก62นะครับขออภัย62เนี่ย62ตรงๆเนี่ย มักจะมีเด่น2เนี่ยออกมา29 29 20นะครับเนาะ29 20หรือว่ามันจะออก20อีก เนี่ย ตามนี้เลยนะครับเนาะเนี่ยแค่นี้นะครับใครทุนน้อยก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสนะฮะที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับ ก็วัน งวดที่ออก33นะครับเนี่ยสถิติเลขออก33 33ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ยก็คือ ไล่ดูเนี่ยมันก็มี9นะช่วงหลังๆเนี่ยเด่น9มาเยอะเนาะ นี่มี9 9 7 9 9 9 8เนี่ยช่วงยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยออกมาเบิ้ล99เหมือนกันเลยนะครับ หรือว่า ล่าสุดเนี่ยจะมาเบิ้ลอีกนะครับเนาะ เบิ้ลไม่เบิ้ลนี่ยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับสำหรับใน สองทุ่มครึ่ง นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสำหรับใครที่งบน้อยถ้าถามผมว่าชอบในสูตรไหนนะครับผมก็ชอบในหวยในวันศุกร์นะ ผมคิดว่าหวยวันศุกร์เนี่ย สูตรนี้นะฮะ สูตรนี้ถ้าได้เข้าแล้วเข้าต่อกันนะครับเนาะ ใครจับคู่ไม่เป็นนะจับให้นะครับเนาะเดี๋ยวจะได้แคปหน้าจอนะครับก็เป็น1 1 5 1 6 1 7 1 8 2 5 2 6 2 7 2 8นะครับ ศุกร์ที่3นี่นะครับ ก็งวดที่แล้วนะ เข้านะครับศุกร์ที่แล้วเข้า1441แคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์นะฮะเข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับซึ่งนั่นแหละนะครับซึ่ง เลข วันศุกร์เนี่ยสูตรนี้แหละสูตรที่3นี่แหละเนี่ย ถ้ามันได้เข้าแล้วเข้าต่อๆกันนะครับเข้าต่อๆกันเลยนะครับ โอเคนะฮะก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับไม่เข้าใจแล้วก็งงในสูตรแน่นอนนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแล้วก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆแล้วกันวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ